ทรงโรสค่ะทอมือผมแท้สุดเนียนลักษณะทรงนะคะ ลูกค้าด้านหน้าค่ะ ยกโคนนิดๆแบบนี้ปลายผมนะคะ ลูกค้าสไลด์งมเข้าทรงแบบนี้สวยค่ะ ตามแบบเลยจะเป็นสีดำธรรมชาตินะใส่สีดำเบื่อค่ะ สามารถย้อมสีเพิ่มได้ตามชอบนะคะ ลูกค้ารุ่นนี้เนี่ยสไลด์งมเข้าทรงสวยแบบนี้หนีบตรงเพิ่มได้ม้วนลอนเพิ่มได้ตามแจ้งนะคะ ลูกค้าด้านบนเนี่ยนะคะ ลูกค้าเวลาแสกค่ะ รุ่นนี้เนี่ยเน้นแสกนะคะ ลูกค้าเห็นไรผมชัดค่ะ ด้านหน้านะพี่คะอยากได้ไรผมเยอะไรผมน้อยแจ้งได้นะคะ ลูกค้าก็จะมีไรผมแบบนี้ค่ะ เวลาใส่นะมัดจุกได้เสยได้แสกได้ตามสะดวกนะคะ เป็นทอ4x4ค่ะ ใครสนใจทรงโรสนะคะ ลูกค้าปกติค่ะ ตัวนี้ 8,990 บาทนะ จัดไปเลยค่ะ โปรโมชั่นเพียงแค่ 5,500 บาทจ้านะคะทำสีเพิ่มได้รับรองค่ะว่าทรงสวยมากแล้วดูค่ะ ทรงนี้คือแบบเป๊ะมากนะคะ ลูกค้าจะหนีบตรงม้วนลอนได้นะคะ ลูกค้าเสยได้แสกได้ตามชอบเลยค่ะ มัดจุกเปียอะไรแบบนี้ได้หมดนะ รับรองใส่เนียนค่ะ ผมแท้รุ่นนี้เนี่ยจะเน้นใส่แบบเบาสบายนะคะ ลูกค้าไม่อยากไม่ร้อนค่ะ ระบายอากาศได้ดีด้วยนะคะ ลูกค้าสนใจก็จะด่วนๆเลยค่ะ มีพร้อมส่งนะคะ